เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ มาตอนนี้ก็น่าจะได้ยิงคนละ นี่ไง นี่ก็เพิ่งได้ปืนมาแล้วก็ไปวิ่งฟาร์มมานะ แล้วก็เพื่อนมันก็หลุดที่ถนนนี่ และพวกนี้ก็จัดการไปมา โอ้โห damage นี่แทบไม่เข้าเลย โอ้ย โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าเซิร์ฟที่เราเล่นนี่อย่าง ping เลยนะ เฮ้ย ดูดิ นี่ขนาดเอาแท่นไม้ถือเลยนะก็ไปทุบเนี่ย โอ้โห เหมือนกับเราเอาหมัดแล้วก็ไปต่อยมันนะ โคตร ping เลยว่ะเซิร์ฟนี้เนี่ย แต่ก็มาลองดูสักหน่อยแล้วกันครับว่า เราจะรอดไหมนะวันนี้เนี่ย นี่
Don't hit me. I'm on your side.
โห นี่ของอย่างเยอะ ของเพื่อนเราหรือว่าของพวกนี้วะเนี่ย เก็บมา หน้ากากก็สามเลยเนี่ย เอาเรื่องเลย ป่ะ แล้วก็ กลับบ้านก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็ นี่ยังมีของเหลือ เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับจากฟาร์มไง แล้วก็เพื่อนมันก็หลุดแถวนี้ นี่ไม่นึกว่าจะมีคนไง เซิร์ฟคนก็น้อยด้วยเนี่ย ขนาดเดินก็ยังไม่เจอคนเลย ป่ะแล้วก็กลับบ้านก่อนแล้วกัน บ้านเราก็ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยตอนนี้เนี่ย แล้วก็เพิ่งลงด้วยนะ นี่มีแค่นี้แหละบ้านเรา ไม่รู้ว่าออกไปฟาร์มจะแตกก่อนเปล่านะ เหล็กก็ยังไม่มีอัพเลย ตอนนี้ก็ ปืนก็ครบกันทุกคนเลยนะ ตอนนี้ก็เหลือกัน4คนพวกเราเนี่ยไป หายิงคนกัน เฮ้ยยูซี่ เอาวะในถ้ำ ไปเลย นี่ก็ว่าอยู่นะมีชื่อคนขึ้นไง มันก็เอากันแล้วเนี่ยในถ้ำเนี่ย นี่กลเบายูซี่ มาขอเช็คกลเบาก่อนละกัน เผื่อว่ามันจะมี scope ไง ตอนนี้ก็ต้องการนะ scope เนี่ยเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห ผ่านท้ายก็มา นึกว่า scope นะ อุตส่าห์ดีใจนะเนี่ย โอ้โห มาก็หาไปนะ มันก็หายากหน่อยนะต้นเกม scope เนี่ย แต่ก็ มีได้ยูซี่มาด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยก็ ให้เพื่อนใช้ไปนะแล้วก็ ใช้กลเบา2กระบอกมันก็ พอยิงได้อยู่แหละมั้ง มาไปดีกว่า รอไปก็ไม่น่าจะมีคนมานะ ในเซิร์ฟก็คนก็ยิ่งน้อยๆด้วยเนี่ย ก็เดินนี่แทบไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวก็ไปไบโอต่อละกันนะ ก็ น่าจะพอมีคนให้ยิงอยู่บ้างนะ นี่อยู่ในนี้ เห็นปืนโผล่ นี่หน้าไม้ นึกว่าปืน ตายไป หน้าไม้สองเลย โอ้โห ของก็แค่นี้เองเนี่ย ตอนนี้ก็หมดหวังที่จะหาคนเลยครับ เดี๋ยวเราก็ ไปที่เกาะกันนะ ก็ไปยิงบอสทหารนั่นเอง มันก็น่าจะมีพวกปืนดีๆได้นะ เดี๋ยวก็ไปกัน นี่ สี่คนกลวาวก็ได้อยู่นะ เฮ้ย เอาเลยเว้ย ฐานทัพทหารก็ เกาะนั่นเองเราก็กำลังจะไปพอดี นี่มันเข้าข้างเราจริงๆ มันก็มีเกราะอยู่นะ มีปืนวะเนี่ย ร่วงไปซะ ไม่มีสโคปก็ต้องยิงแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห ต่อยอีกละ ถือแท่งไม้ก็ยังต่อย มาสุดยอดบั๊กจริงๆ มาเดี๋ยวเราก็ไปเกาะกัน ไปก่อนเราก็ได้เปรียบนะก็ ไปหามุมดีๆแล้วก็ไปเล่นกันไง นี่ เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาแฮปแอร์เนี่ยก็ ไม่ต้องไปหาให้เสียเวลาละ คนมันก็ต้องมาเอาไง ไปเลย ยิ่งต้นเกมด้วยเนี่ย คนก็ต้องการนะ airdrop เนี่ย เพื่อนมันขับเรือมาไม่ถึงเหรอ เห็นจอดอยู่กลางน้ำเลยเนี่ย แล้วก็ว่ายมา เราก็ไปกดก่อนแล้วกันนะก็มาถึงก่อนใครเลยเนี่ย นี่ อันนี้ก็ดีนะที่บอสมันแบบ บอสไม่มีไง แล้วก็มี airdrop ตกต่อ ไม่งั้นก็มาก่อนนี่เสียเที่ยวเลย นี่ ไม่รู้ว่าใครนะมาเอาบอสก่อนเนี่ย โอเค เราก็กดไปละ แล้วก็ไปหาจุดเล่นกันนะ ผมขอไปดูแถวประตูแล้วกัน นี่ ตอนนี้ก็กลเบาสโคปก็ไม่มีก็ ต้องเล่นใกล้ๆอย่างเดียวนะ ไกลก็ยิงไม่โดนอ่ะ นี่ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เหมือนกับมันวิ่งไปนะ เฮ้ย โอ้โห นี่แหละนะ ไม่มีสโคป เจ็บหนักเลย
Want to go scavenging together?
2ตัวเองเหรอ ตอนนี้มันก็มี3ชื่อนะ ชื่อที่มาใหม่เนี่ย ไม่รู้ว่าอีกคนนี่เป็นใคร แต่ก็ เก็บของมาก่อน นี่ ไม่เหลือละ ไป และ airdrop ลูกนี้ก็น่าจะเป็นของเราเลยครับ ก็ คนก็ไม่เห็นจะมีมานะ มันก็เหลืออีกชื่อหนึ่งเลยก็ไม่รู้ว่า มันแอบหรือว่าทำอะไรก็ช่างมัน เราก็รอเปิดไปเลย นี่10 วิ นี่ ปืนหนักต้องมาแล้วจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าตอนที่เราเต้นๆอยู่นี่จะมีคนยิงมาเปล่านะ มันก็มีชื่อไง โอ้โห ของโคตรดี มากลับบ้านดีกว่า ดำน้ำกันทุกคนเลยครับจังหวะนี้เนี่ย จะมีจระเข้โผล่วะเนี่ย อันตรายว่ะ โอ้โห ไป อันนี้มันอัปเดตใหม่ก็อยู่ในน้ำก็มืดเลยนะ เมื่อก่อนนี่ก็จะเห็นพอเห็นอยู่ นี่ก็จะหน้าแบบหน้ามืดแบบนี้เลยเนี่ย เหมือนจะเห็นแค่ตัวเรานะ ก็สวยอยู่แบบนี้เนี่ย นี่มาแล้ว ผมยิงได้เปล่าวะเนี่ย กระสุนก็มีแค่ในปืนเนี่ย ขอกลับลูกโม่ก่อนเลย โอเค ร่วงไปหนึ่ง โอ้โห เก็บกระสุนมันก่อนแล้วกัน กระสุนเราหมดนะ โอ้ย แบบนี้ก็สวย ปืนมันมี scope นะ ร่วงไป ในที่สุดเราก็ได้ scope สักที ตายไปซะ นี่มันจะไปเปิดการ์ดว่ะ มีการ์ดเขียวพร้อม แบบนี้ต้องลองดิฟบ้านมันดูนะ บ้านนี้มันน่าจะรวยว่ะ มีปืนมี scope ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้เปล่านะแบบนี้เนี่ย โอ้ย ลูกซอง โห ถ้าโดนไปนี่มีร่วงนะ ถอยก่อนดีกว่า นี่ ตัวนี้ก็มีการ์ดเขียว
Follow me.
นี่คนนี้ก็มีสโคปนะ นี่ก็แบ่งให้เพื่อนไปเลยก็ เพื่อนมันก็จะได้ยิงไกลๆไง ปาแล้วก็ กลับก่อนดีกว่า มันก็ไม่น่าจะออกมาละ ตอนนี้เขาต้องขยายบ้านหน่อยละก็ เดี๋ยวไม่น่ารอดนะทรงแบบนี้เนี่ย โดนระเบิดถังแค่10ลูกก็ไปละ ทำเพิ่มหน่อยละกัน ตอนนี้ก็ได้ปืนได้สโคปก็น่าจะเริ่มเติบโตแล้วนะ ค่อยออกไปหายิงใหม่ นี่ต่อยเอาวะ โอ้โห ไอ้นี่มันฟาร์มมา น้ำมันดิบกับน้ำมันก็อยู่ที่มันนะ ก็ว่าอยู่ เมื่อกี้ก็เห็นเหมือนกับถังน้ำมันมีไงแล้วก็เดินเข้าก็หายพอดี ไอ้นี่มันก็ฟาร์มอยู่เนี่ย แล้วก็ดีครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มก็ ไปกลั่นเลยละกัน ได้น้ำมันดิบมา100 กว่า ก็ ถ้ากลั่นไปก็น่าจะได้500 กว่านะ ปา แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลั่นหมดเปล่านะมันก็นานอยู่เนี่ย แล้วก็ เอาเท่าที่ไหวก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เฝ้าดูคนก่อนแล้วกันนะ เผื่อว่ามันจะมีคนมา มาแค่นี้พอ เหลือเท่าไหร่ เหลือ100ก็ได้แล้วนะผมก็จะกลั่นไป50เนี่ย มันก็นานเกินไงถ้าพอที่บ้านก็ได้อยู่นะ แล้วก็กลั่นแล้วก็ปล่อยไป อันนี้ก็ต้องรอก็ เสียเวลาว่ะ โอ้อยู่นี่ ไม่เห็นว่ะ ก็ว่าอยู่นะมีเสียงคนวิ่งไง นี่โดนไปซะ มีปืนไหม เฮ้ยมันก็มีลูกโม่ว่ะ นี่เกือบตายดิ ปล่อยมันให้เล่นไปนะก็ เดี๋ยวถ้ายิงไปเดี๋ยวมันก็ น่าจะออกเซิร์ฟไปเดี๋ยวเราก็จะเหงาอีกนะ เดี๋ยวไม่มีคนวิ่งเล่นไง นี่ วิ่งไปไกลละ ป่ะเราก็ไปฟาร์มต่อแล้วกันนะ ตอนนี้ก็จะเอาเลเวลสัก5ก็ทำเครื่องร่อนไง ยังไม่ได้เลยเนี่ย แต่ก็ไล่ตีถังใหม่ เฮ้ยคนละตัวนะเนี่ย หรือว่าตัวเดียวกันวะ เมื่อกี้เหมือนกับมันมีกระเป๋าด้วยนะ นี่2ตัว ปล่อยดีกว่านะ ไปฟาร์มต่อ อีกครึ่งก็ เดี๋ยวก็อัพเลเวล5ละ เฮ้ย2ตัว โอ้โห เฮ้ยตัวนี้ชูบอร์ดชิบหายละ เหลือ26ร่วงไปเฮ้ย โอ้โห2ตัวเลย โอ้โหไม่ตาย เรียบร้อย มาชุบ2ตัวเลยวะ มาเดี๋ยวก็เอาปืนไปใหม่นะ เอาเรื่องจริงวะ มาสิแค่นี้ก็ต้องชำระ มันวิ่งมาละ พวกมันแน่นอนนี่ไง2ตัว มาสิ ไม่รู้ว่าเห็นผมยังนะ แล้วก็ วิ่งมาทางผมอยู่ โอ้โหเซิร์ฟ ไม่สร้างละ ยิงต่อแล้วกัน แต่ว่าจะขึ้นแคมป์แล้วก็ยิงอยู่ในแคมป์นะ เฮ้ย โอ้โห damage แทบไม่ขึ้น เซิร์ฟโคตรหน่วงอ่ะ โอ้โห ร่วงไปหนึ่งมา เหลือตัวเดียวแล้วจะขนาดไหนกัน ร่วงไปซะ รอบนี้ไม่มีชุบละ เมื่อกี้มันก็ชุบไป2คนไง แล้วก็ตัวนี้มันมาอีกแล้วล่ะ ไอตัวลูกโม่เมื่อกี้เนี่ย นี่
Hi there. Don't shoot.
เฮ้ย ได้มอไซค์มา มีย่องด้วย เก็บปืนไปก็ย่องนะ แต่ก็ให้มันไปนะ สงสารมันว่ะ นี่ไปทิ้งคืนว่ะ เอาไปเลย เห็นมันแบบเล่นคนเดียวนะไอตัวลูกโม่เมื่อกี้ไง สงสารมันก็ เอาให้มันต่อยอดไป นี่ เมื่อกี้นึกว่าจะยิงไม่ตายแล้วนะ มันโคตรหน่วงอะ ขนาดผมจะตั้งพื้นมันก็ยังแบบหมุนอยู่เลยนะ หน่วงจริงเซิร์ฟนี้ แต่ก็ ยิงได้ละ แล้วก็เอาชุดกระดูกให้ตัวนี้ไป
Follow me.
ป่ะ แล้วก็กลับดีกว่านะ ก็ได้จัดการพวกนี้ก็พอใจละ เมื่อกี้ตายกับมันไง ต้องยิง airdrop สักหน่อยละ ได้ปืนมันมาก็ มีกระสุนพอดี3ลูก จัดไป มันก็ได้ของไม่ดีนะ airdrop พวกนี้ไง นี่3นัดไปเลย แต่ก็ถ้าได้มาก็น่าจะเป็นพวกแร่พวกนี้เนี่ย พวกไม้ลูกโม่ลูกซองก็แค่นี้แหละนะแอร์นี้เนี่ย แต่ก็ยิงไป เดี๋ยวมาดูตอนที่มันตกกันนะ airdrop มันตก3ลูกไง ของฟรีด้วยเนี่ย มาแล้ว ดูเครื่องบินมันมาทางไหนกันนะ นี่มาละ โอ้โห มาเป็นแถวเลย ถ้ายิงสัก10ลูกนี่จะเป็นยังไงวะ นี่ ไม่ต้องหาแล้วหาลูกปืนยิงแอร์แล้วก็หาปืนแล้วก็ยิงทีเดียวนะ ในเซิร์ฟแบบนี้ไง นี่3ลูก แต่ก็ ของก็ไม่ดีอ่ะบอกเลย ก็ ปล่อยให้มันอยู่แบบนี้แหละป่ะ โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ตามนี้แหละ ไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่สำหรับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับ โอเค บ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ